สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก นะครับพร้อมตั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับผมสร้างนึกร้อยเอ็ดครับจากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นหกล้อคอกหกล้อตู้หกล้อเช่น หกล้อดำรวมทั้งบีกับดำก็มีนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับ กับเช้าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ เช้าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ อื่นก็เดือนเมษาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องผม มาชม รถที่เหลืออยู่อู่เฮาในตอนนี้นะครับมื้ออื่นยังไปเบิ่งอยู่ เต็มบ้านสวนกันนะครับ ที่เหลืออยู่อู่เฮาตอนนี้นะครับก็มี มีคันนี้นะครับ เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีสี่เจ็ดนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีสี่เจ็ด เครื่องดีคัดซีสวย เทอร์โบ power แอร์นะครับ ส่วนรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมได้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ สามแสน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับปีสี่เจ็ด ตัวต่อมา ตัวต่อมาก็เป็น เอ็น พี อาร์ นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงคือกันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงคือกัน ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เด้อพี่น้องเป็นตัวหกน็อตนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรง เทอร์โบ power แอร์เครื่องดีคัดสีสวยเดิมๆเลยนะครับเดิมแห้งรถคันนี้นะครับ เป็นตู้สิบบานครับ เป็นตู้สิบบาน ไปตามสภาพนี้เลยนะครับยาวสี่เมตรสามสิบ ยาวสี่เมตรสามสิบกว้างสองเมตรสิบนะครับ ยาวสี่เมตรสามกว้างสองเมตรสิบครับ หรือลูกค้าท่านไหนที่อยากได้สภาพกระบะกับคอกะ จังโทรมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดิมแห้งครับเดิมแห้งแล้วคันนี้ เอ็น พี อาร์ คันนี้นะครับเดิมแห้งเลยร้อยสามสิบแรงปีสี่หกนะครับ ถ้าไปสภาพนี้นะครับถ้าไปสภาพนี้ผมได้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ คันไปสภาพนี้ผมได้ตั้งราคาไว้อยู่ ที่สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ ตัวนี้นะครับ รถมันเจ็บงานบ่ทันนะครับบอกตรงๆเลยรถเจ็บงานบ่ทัน บ่มีรถสิขายนะครับมันรถหลายแต่ว่ารถสิขายบ่มีก็ย้อนเก็บงานบ่ทันนี่แหละนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ็น เค อาร์ ร้อยสามสิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ ร้อยสามสิบแรงตัวนี้จดทะเบียนปีห้าสิบนะพี่น้องนะ เอ็น เค อาร์ ร้อยสามสิบแรงครับ จดทะเบียนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเป็นตาเพชรนะครับ ตัวนี้ก็รอเก็บงานสีนะครับรอเก็บงานสีอยู่นะครับ ปีห้าสิบ Turbo Power Air เครื่องดีคัดซีสวยนะครับยางเต็มหกเส้นเด้อพี่น้องเด้อ ยางเต็มหกเส้นเลยนะครับยางเต็มหกเส้นเลยนี่ เอ็น เค อาร์ ร้อยสามสิบแรงปีห้าสิบ รถตัวนี้ถ้าเก็บงานเสร็จแล้วนะครับถ้าเก็บงานเสร็จแล้วผมได้ตั้งราคาไว้อยู่ที่สี่แสนบาทนะครับ สี่แสนบาทครับ เอ็น เค อาร์ ร้อยสามสิบแรงปีห้าสิบนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็เป็น ก็เป็น เอ็ม พี อาร์ ร้อย ห้าสิบแรงนะครับ เอ็ม พี อาร์ ร้อยห้าสิบแรง ตัวนี้น่าจะจดปีสี่เจ็ดนะครับตัวนี้น่าจะจดปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ แต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับปีห้าเจ็ดครับ ขออภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเครื่องร้อยห้าสิบแรงเทอร์โบพาวเวอร์แอร์นะครับ ยาวสี่เมตรสามสิบครับยาวสี่เมตรสามสิบกว้างสองเมตรสิบนะครับ ตัวนี้ก็เหลือรอเจ็บสีอยู่นะครับรอเจ็บสีอยู่ เจ็บสีแล้วผมก็ตั้ง ราคาไว้อยู่ ห้าแสนแปดนะครับห้าแสนแปดหมื่นบาทครับ ห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ไปเบิ่งโฟกลิฟต์กันจักหน่อยนะครับ โดนเหรอ นี่นะครับ เป็นโฟล์คลิฟต์ยี่ห้อ ลินนะครับ โฟล์คลิฟต์ยี่ห้อลินนะครับเครื่องดีเซล สองจุดห้า ตัน นะครับเสาสูงสามเมตรครับ ยี่ห้อลิน เก่าโรงงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมก็ใส่งานอยู่ขั้นหนึ่งนะครับใส่งานดีอยู่ ยี่ห้อลินนะครับเครื่องดีเซล สองจุด ห้า ตันนะครับเสาสูงสามเมตรครับ ตัวนี้ก็หนึ่งแสน สี่หมื่นบาทราคานี้เลยนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทราคานี้เลยงดต่อรองมารับเองนะครับมารับเอง อันที่ให้ส่งกับว่าราคากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ ไปเบื้องด้านหลังกันนะครับ นี่โฟล์คลิฟต์คันนี้ผมเอาไว้แต่ใส่นะครับ ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละ ยี่ห้อลิน เดี๋ยวเบิ่งมูรถกำลังเก็บงานนี่มา นี่นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรงครับ ตัวนี้น่าจะจดทะเบียนปีสาม สามสามนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละสามสามสามสี่นะครับ ตัวนี้ขับมาแต่ไกลเลยนะครับขับมาแต่ทาง ภาคเหนือพุ่นนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรงนะครับ ผมมาใส่พื้นเรียบนะครับผมมาว่างพื้นเรียบสิขึ้นหางปลานะครับ นี่ มาวางพื้นเรียบจะขึ้นหางปลานะครับ นี่ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรง เครื่องดีคัสซี่งามอยู่นะครับ ใช้พื้นเรียบสิขึ้นหางปลาครับเดี๋ยวเก็บงานเสร็จจังมาว่ากันอีกเทียหนึ่งนะครับ เก็บงานเสร็จค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง พอดีมีหางปลาเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเลยว่าจะใส่ไว้ เทียบเป็นรถลากรถยังไปนะครับ งามอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นรอยสิบหาแรงนะครับก็เจ็บงานมาท่านคือกันนี่แหละ ลูกค้าก็มาเบิ่งหลายอยู่ขั้นนี้นะครับ ทรงมันงามนะครับเบรกที่ฟรีที่พี่น้อง เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้าแรงส่งงามคักนะครับรถคันนี้ ส่งงามคักแต่ว่ามันเก็บงานบ่ทันหม่องที่ดีได้เก็บคือพื้นมันผุนะครับ เนี่ยพื้นสองข้างนี่ผุหนักเลยนะครับ อืม ทั้งสองข้างเลยนะครับ การเก็บงานสองฝั่งนี่เสร็จนี่ ขายบ่ยากนะครับรถคันนี้ขายบ่ยาก เครื่องก็ได้ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีคัสซี่ก็งามตลอดเส้นอยู่นะครับราคาก็บ่แพง ได้เบรกที่ฟรีอีกต่างหากนะครับสำหรับรถทนคันนี้นะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้าแรงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอป๋าพื้นแล้วก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอป๋าพื้นแล้วก่อนกันแล้วกัน จะมาว่ากันอีกเพียหนึ่งนะครับ สร้างมันเจ็บงานเพิ่นเจ็บงานบ่ทัน จากสิเฮ็ดจังได ข้างหลังกับนี่แต่ ลูกค้ามาจองหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กำลังต่อขึ้นไหมครับ เป็นนิสสัน นิสสันดำนะครับนิสสันฝาแดงดำนะครับ นี่ นิสสันฝาแดง กำลังต่อดำนะครับกำลังต่อดำ มื้อนี้ก็น่าจะแล้วนะครับในส่วนของเรื่องของต่อดำนิสสันคันนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จ อืมนะครับ ไปเบื้องด้านหลังอีก ตัวที่หาตัวนี้ก็กำลังเปลี่ยนแหนบให้ได้พี่น้องนะแหนบตัวนี้ซื้อมาแล้ว อืมนะครับ เดี๋ยว กำลังเปลี่ยนแหนบนะครับ คัสซี่งามเลยพี่น้อง อืม คัสซี่สวยมากนะครับร้อยสิบห้าคันนี้ เดี๋ยวรอเก็บงานไปก่อนต่อ ดีพอดีผมอาจจะต่อดำเกษตรนะครับ อยากต่อดำเกษตรอยู่ขั้นนี้นะครับ หาเฟื่องถ่ายเอฟมาใส่มันได้เบรกที่ฟรีแล้วนะครับ ต่อดำเกษตรเอาแผ่นขางเก้าขวากเก้านี่ก็ ถือว่าเป็นตะลูอยู่ เรื่องด้านหลังเขามีรถอย่างเนี้ย ด้านหลังก็นี่ก็ ตัวนี้ก็เป็น เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบแรงนะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบแรงเชนสองตัน ไอเชนสามตันนะครับเชนสามตัน สองปอกหนึ่งชักนะครับ กับตัวนี้ก็รอเก็บงานสีอยู่นะครับรอเก็บงานสีอยู่ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Mitsubishi Canter นะครับยังอยู่นะครับพี่น้อง เปลี่ยนเชนแล้วเรียบร้อยนะครับ Mitsubishi Canter ร้อยยี่สิบสองแรง ใส่เชนสามตันสามปอกสองชักนะครับใส่เชนสามตัน สามปอกสองชัก ถัดมา ถัดมานี่ก็เป็น เอ็น คิว อาร์ นะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรง ปี น่าจะเป็นปีสี่เจ็ดสี่แปดนะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรง ตัวนี้ก็ ยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับยาวห้าเมตรห้าสิบกว้างสองเมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็รอเก็บงานสีอยู่นะครับรอเก็บงานสีอยู่ ขึ้นกระบะไหมนะครับเป็นกระบะเล็กทั้งลูกเลยขึ้นกระบะไหม ต่อมา ต่อมาเป็นรถโดยสารนะครับอุ้ยแมวเหมียว ต่อมาเป็นรถโดยสาร สวยๆเลยนะครับ เป็นรถโดยสาร หลังคาเลดสวยมากนะครับหลังคาเลดงามๆนะครับเบาะนั่งสวยๆ ครบเลยนะครับ เบาะงามตอนนั้นรถก็สวยนะครับเบาะได้งามตอนหลังคารถก็งามครับ เดิมๆมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีห้าสิบตาเพชรได้พี่น้องนะ สวยงามมากรถคันนี้นะครับเดี๋ยวมือนี่แหละมือนี้ผมเดี๋ยวออกไปล่างนะครับเอาออกไปล่างเดี๋ยวมือแรงที่มาไทย ให้เบิ่งกันงามจริงงามจริงรถคันนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงเลย นะครับมือเดียวป้ายแดงเลยสวยๆเลยนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีห้าสิบ ตาเพชรนะครับ <coughs> ตาเพชรสวยๆเลยนะครับ งามอีหลีรถคันนี้นะครับงามอีหลี เดี๋ยวเอาออกไปล้างกันนะครับเอาออกไปล้างกันเดี๋ยวสิมาไทยลงให้เบิ่งกันนะครับ สวยมากมือเดียวป้ายแดงนะครับ สี่แสนสองหมื่นบาทครับด่วนๆเลยนะครับหลังคา หลังคาเลดอย่างดีเลยนะครับ หลังคาเลดอย่างดีเลย สี่แสนสองหมื่นบาทครับด่วนๆเลยนะครับ ราคานี้นะครับ งามงามพี่น้องงาม ส่วนตัวล็อกกี้นี่นะครับล็อกกี้นี่ก็ขายไปแล้วนะครับ ล็อกกี้นี่ก็ขายไปแล้ว ขอบคุณลูกค้าทางกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณลูกค้าทางกาฬสินธุ์ครับ ล็อกกี้ตัวนี้เอาไปค้นอ้อยนะครับพร้อมเลย พร้อมปะทะเลย ส่วนตัวนี้ก็ไปแล้วนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงไปแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าทางอำนาจเจริญนะครับกำลังเก็บงานอยู่ ส่วน เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงตัวนี้ก็ไปแล้วนะครับติดเชนสามตันสามปอกสองชักนะครับ ขอบคุณลูกค้าทางอุดรนะครับ ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ว่าไม่สิเครื่องปีแล้วว่านี่ตั้งแต่ถาสร้างสอมนี่ เอาของมาแล้วผมมีเวลาได้เฮ็ดสีเลยนะครับ นี่แต่ ลูกค้ามาจองขั้นไหนก็เฮ็ดขั้นนั้นก่อนนะครับจอดมาจอดไว้ในหันละ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน ไททันดำนะครับตัวนี้เป็นไททันดำกับเจ็บสีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มิตซูบิชิไททันนะครับติดดำ ติดดำแล้ว เก็บสีแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับมิตซูบิชิดำ นี่นะครับ นี่คือรถทั้งหมดนะครับที่อยู่อู่เฮา นี่คือรถทั้งหมดที่อยู่อู่เรานะครับ เดี๋ยวมื้อหลังเฮาก็จังไปเบิ่ง รถที่ อยู่เต็นท์บ้านสวนก็แล้วกันนะครับที่อยู่เต็นท์บ้านสวนก็แล้วกัน อยู่เต็นท์บ้านสวนก็เหลืออยู่บ่แม่นที่เจ็ดแปดคันอยู่ตินะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ แต่ว่านี่ก็คือ ที่อยู่เต็นท์เฮาตอนนี้นะครับรอเก็บงานสีเยอะเลยรถนะครับ รถพร้อมใส่กันนี่มีตั้งแต่ ขั้นโดยสารนั่นแหละนะครับขั้นโดยขั้นโดยสาร แล้วก็ขั้นตู้นี่นะครับ ขั้นคอก ขั้นคอกนั่นนะครับ ที่ว่าพร้อมใส่เลยนะครับ ก็มีรถโดยสารมีรถตู้คันนี้นะครับแล้วก็มีรถคอกคันนี้นะครับมีตั้งแต่ร้อยสามเลยนะครับที่พร้อมใส่ที่อยู่เฮานะครับ ก็ที่กับพวกลิฟต์นั่นแหละนะครับ ครับมื้อนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง Facebook นะครับทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ทางเพจครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ด อู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับทาง YouTube ซื้อขายรถบรรทุก บายช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับสนใจรถคันไหนติดต่อมาสอบถามกันนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ครับเป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ ก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ทุกเรื่องนะครับ สุดท้ายนี้ผมสร้างหนึ่งเลยพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ